ทุกคน หมากกล้วยสุกแล้ว เย้ มันคักๆ หั้นนะ มันอาจสิหลายมื้อหั้นนะ สีก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเลยว่ะ ใส่ เฮาก็เอาดอกมันออกเนาะ เอาดอกมันออกทุกคน ผักขมธรรมชาติเนาะ คนสุกคาเครือเลยแม่นละบ่ทุกคน แบบนี้ฮะ คือสิแซ่บขนาดเลย ทุกคน และแกงอ่อมของเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน สบายดีพ่อแม่อ้ายน้องเบิดทุกคนเด้อ มาพบกับสาวสีแล้วในช่องสาวสี ไชบัวทอง สบายดีตอนสวยๆ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ 8 โมงเนาะ 8 โมงครึ่ง สีกะบ่ได้ไปฮ้านคือเก่าเนาะทุกคน สีกะอยู่นำอีแม่นี่แหละทุกคน ตอนนี้สีกะได้เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเนาะ ก็คือไปหดสวนผักทุกคน หดสวนผักแล้วก็เอาน้ำขึ้น แล้วก็เมี้ยนเฮือนหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน ตอนเช้าก็ยังบ่ได้กินดอก แต่ว่าเฮ็ดให้เขาอีแม่กินแล้ว มื้อเช้านี้สีเฮ็ดลาบ ลาบซี้นเนาะ ลาบซี้น แต่ว่าของอีแม่สิเฮ็ดเป็นคาร่ำหั้นนะทุกคน ใส่แต่เกลือแป้งนัวแล้วก็ย่า ของเขาอีพ่อก็เฮ็ดปกติเลยเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นกินแล้ว สีก็ยังบ่อยากทุกคนเลย พอดีไปเฮ็ดเวียกมาหยังแล้วเรียบร้อย กะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกินคือเก่าเนาะ เฮ็ดไว้ตอนเที่ยงทุกคน เฮ็ดอ่อม ว่าเฮ็ดอ่อมมา อ่อมหยังทุกคน อ่อมเอ็น อ่อมเอ็น อ่อมซี้นหั้นนะ อ่อมซี้นแบบมันติดเอ็นนำหั้นนะ อ่อมซี้นควายเนาะ <laughs> มาทุกคนมาเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็คือกำลังค้างหม้อแล้วทุกคนนี่ สีก็ได้ค้างหม้อไว้แล้ว เดี๋ยวสีก็สิไปซอยซี้นมาใส่นะทุกคน อากาศมื้อนี้ก็ธรรมดาเด้อทุกคนเอ้ย แต่ว่าตอนเช้าหาสิเย็นๆ แหน่จักหน่อยเนาะ มื้อเช้านี้สีก็บ่ได้ไปตลาด <laughs> เพื่อสิลุกขึ้นมาทุกคน ลุกขึ้นมาแล้วก็นึ่งข้าวเนาะ มื้อเช้านี้ก็ตื่น 5 โมง 5 โมงปลายนี่แหละ ตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าว มันหยัง เฮ็ดกิน โอนเฮ็ดกินนั่นแหละทุกคน ตอนเช้าหาสีก็บ่ได้ถ่ายคลิปซะเนาะ เฮ็ดกินตอนเช้านะ บ่ได้ถ่ายซ้ำ เพราะว่าอีพ่อเพิ่นโอนไปก๋านเด้ ประมาณ 7 โมงปลายเพิ่นก็ไปแล้ว สีก็เลยอัดคลิปบ่ทัน ก็เลยเฮ็ดกินแม่นหยังเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ว่าสิมาเฮ็ดตอนเที่ยงเนี่ยให้เพิ่นนะ เฮ็ดไว้ตอนเที่ยงเนาะ เพิ่นมาจั่งบ่โอนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมง 8 โมงปลาย จุไฟเข้าทุกคน <laughs> สีก็มาเฮ็ดทางนอกเลยได้ มันแบบมันอากาศดีแน่หั้นนะ มันคักแน่ อยู่ทางในคือว่ามันบ่คักปานใด แสงมันหยังก็บ่คัก อันนี้คือแบบบรรยากาศดีเลยแหละ ตอนนี้ก็อยู่กับอีแม่สองคนทุกคนเลย เพิ่นก็ไปลมมาโทรศัพท์นำหลานสาวเพิ่นเนาะ <laughs> สีก็ กำลังว่าสิมาเฮ็ดกิน ป่ะทุกคน เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เฮามาซอยซี้นเนาะ ซอยซี้นผสมเอ็นทุกคนเลย มันก็ยังเหลือหน่อยเดียวเนาะ สีก็เลยสิเอามาอ่อมเอาเนาะ ให้มันแบบอันนั้นนี่หั้นนะ อ่อมแล้วก็ใส่ผักนำ ผักหอมบั่วหอมป้อม บางทีก็มีผักขมมันหยังนำทุกคนเลย ป่ะทุกคน let's go. อ๋อ ทุกคน แดดแฮงอีหลี แดดแฮงแต่ว่าธรรมดาทุกคน บ่ได้ฮ้อนเนาะ บ่ได้ฮ้อน <laughs> บ่ได้ฮ้อนปานใด นี่ทุกคน อันนี้ก็แม่นซี้นของสีเนาะ ตั้งแต่มื้ออัน จักมื้อใดทุกคน มื้อวานนี่บอก อีแม่ซื้อมา อีพ่อซื้อมาให้อีแม่ แล้วอีแม่เพิ่นเฮ็ดซี้นแห้งหั้นนะ เฮ็ดซี้นแห้งแล้วแหละ อันเพิ่นแหละจ่งไว้ให้ เพิ่นว่าอันเอาไว้เฮ็ดกินเด้อ เพิ่นว่าหั้นนะ ที่จริงก็บ่ได้ให้จ่งนะทุกคน เพิ่นหั้นแหละจ่งให้ จ่งให้ว่า เอ้ย เอาไว้เฮ็ดกินเด้อ เพิ่นนั่นเหลือจากการเฮ็ดซี้นแห้งเด้ ได้เท่าใด ได้ 12 นี่แหละ 12 ตอก ไปทุกคน เดี๋ยวสีก็สิมาซอยเนาะ มาซอยเอา ทุกคน เฮามาซอยซี้นกันเลยเนาะ มันก็สิมีแบบติดเอ็นทุกคนนี่ ติดเอ็นแบบนี้นี่ ก็คือสิแซ่บอยู่เนาะ ไป สีก็สิมาเฮ็ดกิน อากาศมื้อนี้ก็ธรรมดาทุกคนเลย ธรรมดาอยู่ ซอยไปเลยทุกคน มื้อเช้า อันมื้อวานนี้เนาะทุกคน มื้อวานนี้สีก็ได้เฮ็ดค้างหมากถั่ว ทุกคนน่าจะเห็นเลยเนาะ <laughs> สีเอาลงไป เพื่อสิได้ทุกคนเด้ เพื่อสิแล้ว ดีแต่อันอีพ่อเพิ่นอันเฮ็ดไว้ให้แล้วเนาะ ค้างหั้นเนาะ แล้วสีก็ไปตัดอีกหน่อยหนึ่งนี่แหละ อีกประมาณหกเจ็ดอันนี่แหละ สีไปตัดมาใส่นำ บ่ซั้นหาบ่พอ บ่พออีหลีเด้อทุกคนเอ้ย เบิ่งหาคือแบบ คือสิน้อยเดียวเนาะ ผัดบ่น้อยได้ อัน หนานละเท่าไหร่วะ หนานละ 10 หนานละ 10 11 พู้นใด หนานละ 10 11 อัน เพื่อสิได้ เพื่อสิแล้ว อีแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นบ่อันนะ บ่ว่าเพิ่นนะ เพิ่นจะเอาอันใบสังไพรหั้นนะทุกคนออกค่ะ สิว่า อ๋อ แม่เอ้ย ว่าเฮ็ดได้ไดวะ ย้านอันแบบเว้นแม่นหยังวะทุกคน ถ้าว่าอันเฮาซ้อมคักๆหั้นนะ มันอาจสิหลายมื้อหั้นนะ สีก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเลยว่ะ ว่า อ่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นน่ะ ถ้าเพิ่นนั่นน่ะเด้ เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เด้ สีก็เฮ็ดเลยแหละ บางทีตอนแลงก็ว่าสิไปปลูกดอกไม้เนาะทุกคนเนาะ ปลูกดอกไม้ใส่ ดอกดาวเฮืองนี่แหละ ดอกดาวเฮืองก็อยู่สวนทางหลังของสีนี่แหละ แล้วก็เอาไปบ่งใส่อยู่พู้นเนาะ แล้วก็หดเอาทุกคนบัดนี้ ถ้าดุหดมันก็งาม ปัญหาคือ เบิ่งก่อนทุกคน ຢ້ານແຕ່ຫົດບໍ່ໄຫວ ຢ້ານນ້ຳແຫ້ງທຸกคนเด้ จักมันสิแห้งหรือบ่ ย้านมันแห้งหั้นนะ น้ำแห้งก็คือ โอ้ย บ่มีน้ำหดแล้วบัด ซอยไปเลยทุกคน เอาตอนที่ว่าเฮามักเนาะ ตอนส่ำใดก็ได้ แกงอ่อม แกงอ่อม ถ้าสิเอาไปคั่วก็บ่กินเด้ทุกคนเด้ ไข่เพาะนะ ไข่เพาะอีแม่ อันนี้ก็คือเฮ็ดไข่เพาะเนาะ อีแม่ก็เฮ็ดต่างหากทุกคน เพราะว่ากินไม่ได้ อีแม่กินปลาแดกบ่ได้ แกงอ่อมก็ต้องใส่ปลาแดกนำจั่งแซ่บ นี่ทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็คือซี้นของเฮาเนาะ สีจะล้างก่อน ล้างแล้วก็เอาไปใส่หม้อเลยทุกคน จากนั้นก็ตำข้าวเบือลงไปเลย ไปทุกคน เฮาเอาไปใส่หม้อกันเลย ตอนนี้สีก็ได้เอาซี้นใส่หม้อแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาล้างผักกันเลยทุกคน ผักกะอยู่ในสวนที่สีเก็บมาเลยทุกคน เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาเก็บผักขมทุกคน ผักขมมันเกิดตามธรรมชาติเลยได้ บ่ได้ปลูกเนาะ แต่ว่ามันป่งหั้นนะ ก็สามารถแกงได้ทุกคนเลย เบิ่งเด้อ เสียใจเบิ่งเด้อ นี่ นี่ทุกคน ผักขมได้นี่ได้ บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเพิ่นก็สิมีบ่เนาะ แบบผักแบบนี้หั้นนะ ผักธรรมชาติบ่ได้ปลูกเด้อทุกคนเลยนี่ค่ะ มันป่งเองเนาะ อันนี้ก็สามารถเอามาอ่อมได้ทุกคน แซ่บๆ ไปทุกคนมาเก็บนำกันเลย ตอนนี้ก็คือค้างซี้นไว้ทุกคน ให้มันเปื่อยหั้นนะ ประมาณอีกพักหนึ่งพู้นแหละ สีก็เลยมาเก็บผักท่า ทุกคน อันนี้สิเป็นผักขมเนาะ เบิ่งสีมันดู เอ๊ะ อ้อม มดกัด นี่ ทุกคน อันนี้สิเป็นผักขม <laughs> เฮาก็เอาดอกมันออกเนาะ เอาดอกมันออก เอาไปซุปก็แซ่บเลยทุกคนเลย ผักนี่ได้ มันป่งเอง มันป่งเอง มันแบบผักมันปนกัน แต่ละชนิดมันก็ป่งเองเลย นี่ นี่ทุกคน ผักขมธรรมชาติเนาะ ผักขมธรรมชาติบ่ได้ปลูก มันป่งเองนะจ๊ะ เอาใบเอาหยังมัน ผักธรรมชาติปลอดสารพิษทุกคนเลย มันกะอาจสิมีป่องมีฮูแน่ แต่ก็แซ่บเลยทุกคนเลย มันแบบมันแซ่บนะ แต่มันเป็น นี่ เอาไปแกงใส่แซ่บทุกคนเลย สีก็สิเก็บจนเบิดเลย แบบเอาไปซุปก็แซ่บได้นี่ได้ ซุป มีเวลาก่อนสิจั่งไปหาเก็บมาซุปเนาะ ผักนอกผักหยังนะ แกงใส่ ซุปใส่แซ่บ ตัวใดมีดอกก็เอาโลด ถ้ามีดอกหลายเราก็บ่เอาเนาะ อ่อมใส่เนื้อ หลายเติบได๋ หลายเติบทุกคน มันเป็นเองอะ บ่ฮู้ว่าอยู่เขตอื่นสิมีบ่เนาะทุกคนเนาะ ผักโขม ผักโขมธรรมชาติได๋ บ่ได้ปลูกได๋ โอ้ มดก็หลายเลย มันออกหลายอยู่นะ ตะกี้เต็กทุกคนความมันหลาย เดี๋ยวนี้นะบ่ มันบ่หลาย โอ้ สิมาอยู่ບ່ອນມົດก่อน หาเก็บผักเก็บหญ้ากินทุกคน แต่ละมื้อแต่ละเว็น สีก็บ่ได้ไปตลาดหลายมื้อเลยได้ หากินตามนี่แหละ มันมีอยู่ก็กินไป ปลาก็งมเอา ลงงมเอาอยู่หนองปลาก็ได้ เมื่อวานนี้แม่กาลงเอาเด้อทุกคนเด้อ แต่สีบ่ได้ถ่ายเนาะ ได้ปลาค้อ ได้ปลาค้อโตหนึ่ง เพิ่นเอาอันบ่อยากเอาหลายเพิ่นนะ เพิ่นกินบ่เบิดเด้ เขามีแต่เพิ่นกินได้ปลาค้อนะ สีก็เพิ่นกินนำ มันอยู่ในฮูอีกแล้วค่ะ ได้จกเอา จกเอาในฮู ปิดเอาเลยทุกคน ปิดเอา ตามงาตามงอกมัน ได้บ่ละเบิ่ง แซ่บง่ายเด้นี่ สิแกงถ่ายเพาะเนาะ เพิ่นไปกาน ตอนเที่ยงมาจะได้กินเลย มันก็มีดอกอยู่ มีดอกก็อย่ามัน ก็กินได้อยู่เนาะ ดอกมันก็ได้ อยู่ที่ว่าเฮาสิกินหรือบ่ ก้านมันแฮงแซ่บทุกคน แต่ว่าอย่ามันแข็ง ตัดเอาโลดนี่ เอาก็ไปอ่อม อ่อม อ่อมนำเดียวเลย โอ้ สิมีบ่เนาะทุกคน มะเขือเนาะ สิลืมเบิ่งเลย ถ้ามีมะเขือใส่นี่แฮงแซ่บ อ่อม อ่อมใส่ มะเขือ มะแขว้ง มะแขว้งผัดอยู่เฮือนพี่น้อย ผมบ่ได้ไปเอานำลาว ทุกคน สีเก็บผัก เก็บไปเก็บมา แล้วมาเจอทุกคน นี่ ทุกคน หมากกล้วยสุกแล้ว เย้ มาเด้อทุกคนเด้อ มากินนำกันเด้อ โอ้ ทุกคน สิบ่ายแล้ว เดี๋ยวสีจะไปบอกอีแม่ก่อนทุกคน คนสุกคาเครือเลย แม่นละบ่ทุกคน แบบนี้ฮะ คือสิแซ่บขนาดเลย ทุกคน สียากเด้ เฮ็ดได้จังเอาได้ปะนี่ เดี๋ยวไปบอกอีแม่ก่อนเนาะ โอ้ สองอัน <laughs> นี่ อ๋อ เอาไปบ่มก่อนเนาะทุกคนเนาะ มันน่าจะสุกแล้วบ่จัก อ๋อ รอท่าตั้ง 6 เดือนทุกคนเพื่อสิได้กิน มะกล้วยหยังทุกคนนี่ค่ะ อยู่ไทยเพิ่นสิเอิ้นมะกล้วยหยังเด้เนาะ อยู่ลาวเขาสิเอิ้นว่ามะกล้วย มะกล้วยหงาวบ่แม่นหยังนี่แหละเขาเอิ้นนะ เบิ่งเป็นละ สุดแล้ว โอ้ย ทุกคน ไปทุกคน สีก็สิไปบอกอีแม่ แล้วก็ไปล้างผักเฮาเนาะ โอ้ คักอะไรเว้ย นุ่มเลยเด้อทุกคนเอ้ย นุ่มแท้ๆ โอ้ย อยากเด้อว่าละกะ ไปทุกคน ไปล้างผักของเฮา เดี๋ยวสีก็สิไปบอกอีแม่แล้วนี่ค่ะ ทุกคน เฮามาล้างผักกันเลย ป้อ ทุกคน มะกล้วย มะกล้วย อยู่ลาวสิเอิ้นว่ามะกล้วยหงาวเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยหรือว่าเขตอื่นเพิ่นสิเอิ้นแนวใดนะ แต่สีเอิ้นมะกล้วยหงาว ไปทุกคน มาล้างผักกันเลย ทุกคน มีแต่สามชนิดได้ ผักหอมบั่ว หอมป้อม แล้วก็ผักขมนี่เนาะ เพราะว่าถ้ามีมะเขือก็ใส่มะเขือเด้อทุกคน แซ่บ แซ่บอีหลี มะเขือมะแข้งใส่โลด แบบอ่อมๆๆไปนะ ผักบั่วสดๆเลย สิเก็บ หลายขนาดเลยทุกคน แกงอ่อมต้องใส่ผักหลายๆทุกคน มันจั่งแซ่บ เป็นผักหอมป้อม อ้าว อีเดียวมาเลย ผักหอมป้อมทุกคน ผักชีก็บ่มั่นใจกัน นี่ ผักธรรมชาติเลยทุกคน บ่ได้ปลูก มันเป็นเองเนี่ย แซ่บ แซ่บมากๆ ต้องลองแล้วล่ะ ทุกคน ตอนนี้คือล้างผักแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮามาตำข้าวเบือ ไปอ่อมกันเลยทุกคน ไปแกงกันเลยเนาะ ตำข้าวเบือคือเก่าทุกคน มีข้าวเบือ เกลือ แป้งนัว แล้วก็มะเผ็ดเนาะทุกคน สามสี่อย่างนี้ ไปทุกคน let's go ไปทุกคน เฮามาแกงกันเลย สิจะเริ่มใส่มะเผ็ดกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่เจ็ดหมากพุ้นเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็ใส่แป้งนัว พอแล้ว ใส่เกลือเลย ลมคักอะไรทุกคน โอ๊ย อันนี้ก็คือสิใส่ข้าวเบือเลยเนาะ ข้าวเบือ เกลือ แป้งนัว แล้วก็หมากเผ็ดทุกคน สี่อย่าง โตนี้ก็อาจจะสุกไป โอเค ทุกคน ได้แหละ ไปใส่กัน ຈາກນັ້ນກໍໃສ່ປາແດກລົງໄປເລີຍທຸກຄົນ. ປາແດກຕອນນີ້ແຫຼະ. ໃສ່ຜັກເລີຍທຸກຄົນ ອ່ອມໄປເລີຍເນາະ. ນີ້ຈະໃສ່ ອັນນີ້ຊິເປັນຜັກຂົມທຸກຄົນ ຜັກຂົມໃສ່ເລີຍ. ຜັກບົ່ວກັບຫອມປ້ອມເຮົາໃສ່ນຳຫຼັງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືອ່ອມແລ້ວກໍອົບມັນໄວ້. ອົບມັນໄວ້ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ອ່ອມຂອງເຮົາກໍຄືແບບ ເລີ່ມເປື່ອຍແລ້ວເນາະ. ດຽວສີຈະເອົາຜັກຫອມບົ່ວໃສ່ເລີຍທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ສີກໍໄດ້ອັນປຸງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ອັນພໍດີເລີຍທຸກຄົນ ເປະເລີຍ. ດຽວຈະເອົາຜັກບົ່ວລົງໄປເນາະ ຜັກບົ່ວຫອມປ້ອມລົງໄປເລີຍ. ມາເລີຍ ມາໃສ່ກັນເລີຍທຸກຄົນ. ສີຈະໃສ່ເບິດເລີຍໄດ໋ ອາຫານມັນຈະໄດ້ອະລ່ອຍ. ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ຜັກບົ່ວ ຫອມປ້ອມທຸກຄົນ <laughs> ໃສ່ເຍອະນະ ສີມັກນະ ສີມັກກິນ.
ມັນບໍ່ມີສີເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍມາ
ໃສ່ເຍອະໆເລີຍ ຈະໄດ້ອະລ່ອຍ.
ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ເຄີຍມາ.
ອ່ອມໄປທຸກຄົນ ອ່ອມໄປປະມານບຸດໜຶ່ງແລ້ວເຮົາກໍປົງລົງ ແລ້ວກໍຈາກນັ້ນກໍກິນໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ ແຊບຮຽບຮ້ອຍ. ແກງອ່ອມ ອັດໄວ້ ຈັກໜ້ອຍ. ວ້າວ ວ້າວ. ວ້າວ ແລະແກງອ່ອມຂອງເຮົາກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ມາເດີທຸກຄົນເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ. ດຽວສີຈະຕັກໃສ່ຈານເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ມາຕັກກິນນຳກັນ. ຢາກກິນຂ້າວແລ້ວ.
ว้าว ทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อ ทุกคน ตอนนี้แกงของสีก็แล้วแล้วทุกคน อันนี้เป็นแกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมซี้นทุกคน ซี้นมันติดเอ็นหั้นนะ แล้วก็ใส่ผักลงไป มาเด้อทุกคนเด้อ มากินนำสีเด้อ ตอนนี้ก็คือข้าวเช้าสียังบ่ได้กินเลย เดี๋ยวสีก็สิมากินแล้วทุกคน ไปทุกคน มาเด้อ ทุกคน เดี๋ยวสีขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ ตอนนี้คือแบบยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยทุกคน ตอนนี้ก็คืออยากแฮงเนาะ ไปทุกคน คลิปนี้กะสีได้จบเพียงเท่านี้ เอ้า ทุกคน แม่นหยังดำๆ นี่ เอ้า ตายละ สีกะสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีแหน่เด้อทุกคนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย มาเด้อทุกคนเด้อ มากินข้าวนำสีเด้อ ตอนนี้คือแบบอยากแฮงแล้ว ไปทุกคน